สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ <coughs> ก็คือจังที่เห็นไปครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงอีหล่า ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดงนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งในงาน หรือได้ไปสัมผัสด้านหน้าเวทีจริง ๆ และก็ได้ไปบ่อยเนี่ย มันสิเกิดขึ้นดูแฮงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงแรกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงแรกๆ เนี่ยก็สิมีแต่พ่อๆ แม่ๆ แม่นบ่ครับ อันนี้ผมจะพูดถึงวิวัฒนาการเลยก็ว่าได้นะ <laughs> วิวัฒนาการของ FC นี่นะครับ เริ่มแรกๆ สิมีพ่อๆ แม่ๆ แม่นบ่ครับ แรกๆ เลย ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ ความฮักแพง ความสะออน เป็นลูกเป็นหลานนะครับ เป็นลูกในบ้าน เป็นหว่านในกระถางนะครับ บัดที่นี่ต่อมาวิวัฒนาการ การพัฒนาของ FC การเพิ่มขึ้นของฐาน FC วัยกลางคนเนี่ยนะครับ วัยกลางๆ คนบัดนี้ รุ่นพี่ๆ รุ่นเอื้อยๆ รุ่นอ้ายๆ รุ่นป้าๆ รุ่นพ่อๆ แม่ๆ มีอยู่แล้ว อันดับแรกนะครับ ช่วงระยะที่สอง วัยกลางคนแม่นบ่ กรีดกราดสนั่นเมือง มีฮอดไห้อยู่หน้าเวที ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งออกมา เป็นหยังคือไห้ ผมตอบเลยได้เลยครับว่า จัก <laughs> จักอีหลีครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แฟนผมผู้หนึ่งครับ น้ำตาซึม ผมถ่ายไว้บ่ทันซื่อๆ เพิ่นหันหน้าหนี เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง บ่จักอีหลีเลยพี่น้อง มันแบบ ถ้าไปอยู่ ณ นาทีนั้นนะ หน้าเวทีนะครับ มันคนละอรรถรส คนละอารมณ์กันเลยครับ กับที่การที่เบิ่งอยู่หน้าเวทีเนี่ย เอ้ย กับที่การที่เบิ่งอยู่ในไอ้คลิป คนละอารมณ์ ผมบอกเลยครับ มาเต็ม ซึ่ง FC นี่บ่ได้จ้างมาเด้ครับ จ้างเขาไปเบิ่งเด้ครับ เฮาซื้อบัตรเขาไปเบิ่งเด้ครับ แม่นบ่เอา นะฮะ แล้ว วิวัฒนาการล่าสุด เห็นบ่ครับ แม่นคือผมว่าบ่ มันพิสูจน์ได้หรือยังนะครับ มันพิสูจน์ได้หรือยัง สุดๆ แล้วเมื่อคืนนี้ สังกะสีแตกนะครับ สังกะสีแตก เมื่อคืนนี้เป็นวันเสาร์อีก ปุ้ย สะออน ออนซอน สุด จักสิว่าจั่งใด โอ้ เลขไมล์รถผมคืองามแท้ 656558 พะนะ มันเป็นจั่งซี้ครับ ตอนนี้ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นวัยเดียวกัน และก็วัยที่อายุน้อยกว่า เป็นรุ่นน้องนะครับ เริ่มเข้ามาเยอะมากๆ แล้ว FC ที่เป็นศิลปินแบบเนี้ย ศิลปินขึ้นใหม่ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ ใกล้ๆ โตเลย คือน้องโซเฟียนั่นแหละ จนได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง จนได้มาอยู่ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เนี่ย ก็เป็นจั่งใดล่ะเมื่อคืนเห็นบ่ น้องโซเฟีย บาย ออร่าออกตัว มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เนี่ย อุ๋งอิ๋งซุปตาร์ พ่อโจซุปบักมี่เพิ่นว่า <laughs> เออ นะครับ โซเฟียมีซุปตาร์ คืออุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล โอ้ มันเป็นสิ่งที่ดีแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ปลาบปลื้ม ในใจผมเนี่ย อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคักๆ กับหน้าเวที ไปสัมผัสว่า หน้าเวทีมันสุดยอดขนาดไหนนะครับ หน้าเวทีมันสุดยอดขนาดไหน กลุ่มปิดพี่น้องก็ว่าจังแล้วเด้ ขนาดกลุ่มปิดนี่ว่าจังแล้ว หน้าเวทีจังกว่า คนแน่นบ่พอครับ แน่นแต่ว่า แต่ว่าบ่แม่นทะเลาะกันเด้ บ่ได้ทะเลาะกันหน้าเวที บ่มีฆ่ามีตีกันเลย น้องอุ๋งอิ๋งออกมาสะกดเบิด ขนาดรัตนาพรวอนแฟน เป็นตาเต้นเนาะซั่น ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งบารมีฮักแพง ความฮักความแพง ยืนเบิ่งนะครับ กรี๊ด <laughs> ผมสะออน ผมสะออนสองคนนี่ กรี๊ดจนแบบ โอ้โห ไอดอลน่ะ หมู่เจ้าก็จะว่า คือคันเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็บ่กรี๊ดแม่นบ่ เฮาบ่กรี๊ดเด้ เฮาเป็นผู้ใหญ่ เราไม่กรี๊ดไง คือเฮาเบิ่ง ถ้าผู้ใหญ่ก็คืออาการน้ำตาไหลนั่นแหละ ก็ส่ำกรี๊ด คือวัยนี้เขาต้องกรี๊ดไหม เขาต้องกรี๊ดอ่ะ เข้าใจบ่ครับ เด็กอยู่นี่ก็ต้องกรี๊ด คือคันผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนี่ ยืนเบิ่งแล้วก็ไห้บัดนี้ น้ำตาไหลออกมาเอง บ่ฮู้อะ <laughs> ผมก็บ่จักสิเว้าว่าจั่งใดคือกัน บรรยากาศมันชวนให้ไปจั่งซั้น นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างวิทยาศาสตร์ การแพทย์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะ ที่เขาเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละ สิ่งที่บอสโจลาวเชื่อมาตลอด ว่าเฮ็ดให้ลาวขับรถไปเล่นจนได้ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ มันก็คือสิ่งที่มองบ่เห็นน่ะ คือกันน่ะ คือกันกับพี่น้อง ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีแล้วน้ำตาไหล คือกันกับสองคนนี่ ที่ผมให้เบิ่งต้นคลิปเนี่ยนะครับ แล้วกรี๊ดแต่กรี๊ดจนสุดเสียงสั่นน่ะ กรี๊ดสั่นน่ะ อันนี้แหละคือความตื้นตัน ความดีใจ โอเคพี่น้อง ผู้ใดไปหน้าเวทีบ่ได้ มื้ออื่น หลังเลขออก ก็ขอให้มันหมาน กลุ่มปิดเพิ่นเริ่มมื้ออื่น เฮาถ่าไปเบิ่งคือว่า ลำเรื่องต่อกลอนเนี่ย ลำเรื่องเนี่ย สิม่วนบ่ คือเขาเจ้าฟีดแบ็กกลับมาบ่ ผู้ที่เพิ่นไปเบิ่งหน้าเวที เนี่ยสำคัญ 16 17 18 3 มื้อ 260 ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ เว้น 19 เพิ่นมากทม. แล้วก็ 20 21 22 มันก็จะเป็นทัวร์นะครับ ทัวร์ กทม. นี่ไม่ได้ยันสว่างนะครับ บ่ได้สว่างเด้ เน้นเต้ย เน้นสะเดิดนะครับ 3 มื้อ 20 21 22 เป็นคันเหมา 6 มื้อเลยเนี่ย ทั้งสองชุดเนี่ย 499 ประหยัดกว่าอยู่นะครับ ผมเหมาไปแล้วล่ะ สบายใจ ไว้ถ้าเบิ่งย้อนหลังยามขับรถ บ่ได้เบิ่งดอกครับ ขับรถเราต้องขับ แต่เราก็เปิดเพลงฟังไง ใส่สาย เปิดเพลงฟัง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งว่ามันสุดอีหลีครับตอนนี้ครับ สังกะสีก็แตกเมื่อคืนนี้เนาะ พบกันในคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 10 คลิป บอสโจบรรทายรายการ